กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไมน์คราฟกันด้วยนะคะวันนี้มาอยู่กับผมคนเดิมนะคะโมสคนเดิมนะคะวันนี้เราจะมาบอกเหตุการณ์นะคะว่าส่วนช่วงนี้นะคะเป็นตอนสอบผมนะคะซึ่งหลายๆคนก็คงสอบมั้งแต่ผมไม่ได้มาพูดเรื่องนั้นนะคะผมจะมาพูดเรื่องนี้ฮะไมน์คราฟผมเข้าไม่ได้นะคะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้รีวิวไมน์คราฟนะคะเพราะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับไมน์คราฟ เนี่ยเข้าปุ๊บหน้าจอดับปั๊บอือหือ อืมเนี่ยอ่ะเข้าให้ใหม่ดูอีกทีนะ เข้าปุ๊บหน้าจอก็ดับอือหือ เป็นอะไรไม่รู้นะครับอือหือ เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับคือที่ผมบอกนะครับ คือไมน์คราฟมันเข้าไม่ได้นะฮะถ้าช่วงนี้ผมลงผมอาจจะลงเป็น Pixel Gun แทนนะฮะเพราะผมได้ทำการลองโหลด Pixel Gun มาใหม่แล้วนะครับก็วันนี้ก็ขอ ลากันไปเพียงเท่านี้นะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ